แอฟ นนกุลรัก3 ปียิ่งชัดเจนเรื่อยๆโหมดคลั่งรักไม่มีพักทริปจีนล่าสุดหวานจนแฟนๆใจละลาย ความรักของนางเอกสายหวานแอฟ ทักษอร ภักสุขเจริญ และนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องสุดละมุนนนกุล ชานนท์สันตินทรกุลกำลังเดินทางเข้าสู่ปีที่ 3 อย่างอบอุ่นและชัดเจน แม้ทั้งคู่จะไม่ค่อยออกมาเปิดเผยเรื่องความสัมพันธ์แบบตรงๆ แต่ภาพและโมเมนต์ที่ค่อยๆ ปล่อยออกมากลับเต็มไปด้วยพลังงานของความรักที่มั่นคง และใส่ใจกันมากจนแฟนๆ ยิ้มตามได้ตลอด ล่าสุดทริปเช็คอินซินเจียงประเทศจีนที่ทั้งคู่ไปด้วยกันพร้อมกับครอบครัวของนนกุลมีภาพโมเมนต์หวานๆหลุดออกมาจากน้องสาวของนนกุลที่แชร์ภาพโหมดคลั่งรักเอาไว้ให้เห็นแบบไม่ตั้งใจแต่ชัดเจนสุดๆ โดยในภาพเผยให้เห็นขณะที่แอฟกับนนกุลกำลังเดินคุยกันกระหนุงกระหนิงดูเป็นธรรมชาติของคู่รักก่อนจะมีอีกซีนที่ทำเอาหลายคนใจสั่นเมื่อแอฟยื่นหน้าเข้าไปมองนนกุลอย่างแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยสายตาหวานละมุนจนแฟนๆหลายคนอดไม่ได้ที่จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชัดเจนและน่ารักมาก ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ทั้งคู่มักมีโมเมนต์ร่วมเฟรมบ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นภาพทานข้าวด้วยกันไปงานครอบครัว หรือแม้แต่โพสต์อวยพรวันเกิดที่มีความหมายลึกซึ้งจนคนในวงการ และแฟนคลับหลายคนเริ่มจับตาความสัมพันธ์แบบไม่กักนี้ พร้อมสนับสนุนให้รักครั้งนี้เดินต่อไปอย่างสวยงาม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักในวงการบันเทิงที่แฟนๆ พร้อมสนับสนุนและลุ้นข่าวดีในอนาคต